อ่าทองหล่อโมดิฟายครับผม ก็มา test เสียง test เสียงอะไรเอ่ย test เสียง สิบห้า นิ้วครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น สิบห้า นิ้วแม่เหล็ก สอง ชั้นครับผม สองร้อยยี่สิบ ยี่สิบ มิลครับผม สองก้อน เป็นแนวลงพื้นเนาะเป็นไททันไททันสี่ประตูครับผม เสียงกลางก็จะเป็น สิบ นิ้วเฟสปลั๊ก หกดอกครับผม เดี๋ยวมาดูว่าใช้ตัวไหนขับครับผม อ่าขับกลางก็จะเป็นนี่ครับผม Class D เนาะเป็น Class D อ่า Vertex ครับผมเป็น Vertex เป็นเป็น Vertex ครับผมเป็น Class D Vertex ครับผมตัวนี้ เป็น สี่สองสามศูนย์ สิบห้า ดี ครับผมสเปคเดิมก็ขับ sub ก็มาแปลงเป็นขับกลางครับผม ขับกลางแล้วก็ขับแหลมด้วยครับผมตัวนี้ไม่ได้แยกแหลมครับผมขับในตัวเดียวครับผมกลางด้วยแล้วก็แหลมด้วยครับผม กลางด้วยแล้วก็แหลมด้วย ส่วน sub ก็จะเป็น อ่า ดี วี เนาะ ดี วี เจ็ดพันครับผม ดี วี เจ็ดพัน ดี วี เจ็ดพัน แล้วก็มี Maxwell เนาะ Maxwell หนึ่งตัวครับผม อันนี้ก็ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเนาะจะมา test เสียงคร่าวๆครับผมเดี๋ยว จะมาเก็บรายละเอียดอีกทีครับผมเดี๋ยวมาดู pre เนาะ pre ก็จะเป็นนี่ครับผมรักย่าเนาะ ที แอล เจ็ดเจ็ด Platinum ครับผมข้างในก็อัปเกรดนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวมาลองทดสอบเสียงกันดูเนาะว่าเสียงจะไพเราะ หวานสักแค่ไหนครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ราคาเบาๆครับผม มาลองฟังเสียงกันดูครับผม
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพ่งปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข่าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่าล้างกลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดี มันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจสำได้ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับจากบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจบแบบเท่ๆ ฝากพี่น้องเขาเชิญในผลงานเพลงครับ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้เข้าคาดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่นาลากลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ